สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังร้อนแรงมากนั่นคือ วิกฤตการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว ซึ่งกำลังเข้าสู่จุดวิกฤตสูงสุดนะฮะ สถานการณ์ล่าสุดคือวันนี้ 3 ตุลาคมเป็นวัน deadline สำหรับบ้านหนองหญ้าแก้ว ที่ฝ่ายไทยประกาศให้ชาวกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามา 35 ครัวเรือน ย้ายออกภายใน 15 วันนะตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน
ส่วนบ้านหนองจานที่มีชาวกัมพูชารุกล้ำ 135 ครัวเรือน
มีกำหนด deadline วันที่ 10 ตุลาคมอีก 7 วันข้างหน้า แต่สถานการณ์ตอนนี้คือชาวกัมพูชาและรัฐบาลกัมพูชาประกาศชัดเจนว่าไม่ยอมย้ายออก โดยกล่าวว่ายินดีที่จะตายที่นี่หากถูกไล่ออก
การเตรียมพร้อมของทั้งสองฝ่าย ฝ่ายไทย ระดมกำลังคอฝอกว่า 1,400 นาย ส่งยุทโธปกรณ์หนัก รถถัง รถหุ้มเกราะ ติดตั้งป้ายประกาศบังคับใช้กฎหมายไทย 3 ภาษา ส่งโดรนเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง
ส่วนการเตรียมพร้อมนะฮะทางของกัมพูชาก็เพิ่มกำลังทหารเป็นเท่าตัวตามแนวชายแดน ติดตั้งอุปกรณ์ทางการทหารและปืนใหญ่ แล้วก็ผู้ว่าบันเตียเมียนเจียส่งหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการอ้างข้อตกลง GBC ให้ไทยระงับกิจกรรม แล้วก็อ้างว่าพื้นที่นี้เป็นของกัมพูชา ข้อมูลเชิงกฎหมายฝ่ายไทยมีความชอบธรรม เพราะว่าแผนที่สนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามปีพศ 2450 ระบุชัดว่าเป็นดินแดนไทย พื้นที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติของไทย หน่วยงานป่าไม้ไทยดูแลมาตลอดทั้งฝั่งกัมพูชาก็ใช้กลยุทธ์ fait accompli คือบุกรุกแล้วยึดพื้นที่โดยอ้างว่าเป็นของตน หวังว่าถ้าอยู่นานพอก็จะกลายเป็นข้อเท็จจริงบนพื้นดินที่เปลี่ยนแปลงยาก สถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้คือ สถานการณ์ที่ 1 ไทยบังคับใช้กฎหมายจริง จะแสดงจุดยืนชัดเจน ในการปกป้องอธิปไตยแต่อาจเกิดการปะทะความสัมพันธ์ตึงเครียด อาจถูกกดดันจากสังคมโลก 2. สถานการณ์ที่ 2 ไทยเจรจาและเลื่อนกำหนดการ จะหลีกเลี่ยงการปะทะสร้างภาพลักษณ์ความรับผิดชอบ แต่ว่าจะสูญเสียความน่าเชื่อถือ กัมพูชาจะขยายการบุกรุกเพิ่ม และหลังจาก 5-10 ปี ก็จะกลายเป็นดินแดนกัมพูชาถาวรนะฮะ หากไทยทำไม่สำเร็จจะเกิดอะไรขึ้น ผลกระทบระยะสั้นความน่าเชื่อถือรัฐบาลตกต่ำชาวบ้านกัมพูชาเข้ามาตั้งถิ่นฐานเพิ่มเติม พื้นที่อาจกลายเป็นพื้นที่เทาที่มีปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ ผลกระทบระยะยาวคือการสูญเสียดินแดนแบบค่อยเป็นค่อยไป ชาวบ้านสร้างบ้านเรือนถาวรโรงเรียนวัด หลังจาก 10-20 ปี กัมพูชาจะอ้างว่ามีคนอยู่มายาวนาน เมื่อเจรจาในอนาคต กัมพูชาจะใช้เป็นข้อต่อรอง และจะกลายเป็นดินแดนกัมพูชาถาวรคล้ายๆ กับกรณีไครเมีย แล้วก็อักไซชิน ข้อเสนอแนะครับไทยควรทำอย่างไร กลยุทธ์แบบมีหลักการและยืดหยุ่น ระยะสั้น 30 วัน 1. ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด หรือถอนสิ่งก่อสร้างใหม่ดำเนินคดีผู้บุกรุก 2. เจรจาขนานไปกับการบังคับใช้กฎหมาย ยืนยันว่าการเจรจาไม่ได้หมายความว่าไทยจะหยุดปกป้องอธิปไตย 3. สร้างแนวป้องกันถาวร รั้วชายแดน ระบบเฝ้าระวังอิเล็กทรอนิกส์ ระยะกลาง 1-6 เดือน ยื่นเรื่องให้อาเซียนไกล่เกลี่ย แล้วก็พิจารณายื่นเรื่องต่อศาลโลก ICJ พัฒนาหมู่บ้านไทยในพื้นที่ชายแดน ระยะยาว 6 เดือนถึง 2 ปี เร่งสำรวจและทำแผนที่ชายแดนให้ชัดเจน จัดตั้งหน่วยเฝ้าระวังชายแดนถาวร รักษาความสัมพันธ์กับกัมพูชาในภาพรวม สิ่งที่ไทยต้องหลีกเลี่ยงคือ อย่าใช้กำลังเกินจำเป็น ไม่งั้นจะเสียภาพลักษณ์ อย่าปล่อยให้สถานการณ์คลืบคลาน ไม่งั้นจะแก้ยากขึ้นเรื่อยๆ อย่าตกเป็นฝ่ายรุก ต้องอยู่ในฐานะผู้ปกป้องไม่ใช่ผู้รุกราน บทเรียนจากอดีตกรณีปราสาทพระวิหาร ปี 1962 ไทยแพ้คดีที่ศาลโลกเพราะว่าปล่อยให้กัมพูชาดูแลพื้นที่มานาน บทเรียนก็คืออย่าปล่อยให้กัมพูชาสร้างข้อเท็จจริงบนพื้นดิน ต้องดำเนินการเร็ว สถานการณ์ชายแดนหนองจานหนองหญ้าแก้ว ไม่ใช่แค่ปัญหาที่ไกลตัวแต่เป็นเรื่องของอธิปไตยและเกียรติของชาติ สิ่งที่เราได้เรียนรู้คือ ปัญหานี้ซับซ้อนต้องคำนึงถึงหลายมิติ ไทยมีความชอบธรรมแต่ต้องใช้วิธีที่ถูกต้อง 3. เวลาคือศัตรูที่ใหญ่ที่สุดยิ่งปล่อยนานยิ่งแก้ยาก และ 4. ต้องมีจุดยืนชัดเจน แต่ยืดหยุ่นทางยุทธวิธี ในอีก 7 วัน เราจะได้เห็นคำตอบว่ารัฐบาลไทยจะจัดการอย่างไร และผลลัพธ์นั้นจะกำหนดชะตาชีวิต ดินแดนไทยในพื้นที่อื่น ๆ ตามชายแดนอีกหลายสิบจุดที่กัมพูชากำลังจับจ้องอยู่ ขอให้เราติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะนั่นคือสิ่งที่กัมพูชาหวังว่าเราจะไม่ทำ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน กรุณาแชร์ต่อให้คนอื่นได้รับรู้ เรามาร่วมกันปกป้องอธิปไตยของชาติ ด้วยความรอบรู้ ความมีเหตุผลและความมุ่งมั่น พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ